เอ้ยหนึ <ừ> ่งซ <ừ> ับห <ừ> ึไล่หนึ่งแทเพื่อเป็นกำลังใจตอนนี้พี่น้องเดินทางมาหอดสุมๆนเผาตองเลี้ยงแล้วนะเออ้จ้เออได้ได้ไเิ่นังนอกอ่ะสดสาจะวะนี่บ่แมนเหียวอ่ะโอ้โหเมนเหีนอ

อ๋อคุณเคยพี่น้องอ่เมื่อวานนี้คือว่ารถนี่สีออกเลขนี่ป่้พี่น้องมันมีคนมาเกิดรถใส่เกิดลูกใส่รเพิ่นเนี่ยเบ่งเบ่งน้ำกันเลยพี่น้องโอ้สบายดีอ้สบายดียดไก่ไผ่ชาติ สวัสดีสวัสดีอาสดบลกลสบดีเอ้อวเอซ้อนลุกปนไนสาดีใชดีเคีึอีกคีขอีกคุยบินมาฮะสบายดีไหมทอมมี่สบายดียยยบด่ เทอมีก่ก็อยากคุยใส่ได้พี่น้องเนี่ยนี่นะน,นี่คือหมู่บ้านเผาตองเลี้ยงพี่น้องเอ้ยของแถมได้นี่ยนะโมบานเผาตองเลี้ยงของแถมโอ้เมื่อน,นี้คือมีคนรลายใส่าจาันพี่น้องมันมาแต่ดุมไซคนมาซอกคิดเลี้งานทำจันเราพอดีมาขึา้นข้าวนามาอยากอยากเฮ็ดอยู่โรงพยาบาลบ่ะอีซอกอยากให้เดือนหนึ่งเจ็ดล้านเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วขอไปส่งให้เลยแต่ว่า อยู่นี่อยู่น้ำเพลินกินน้ำเบนซิอกินเองไปบอมีสมโนขั้วบอลูกโขยบานลูกบานได้แหละโอมาเฮ็ดเฮ็ดน่จันเป็นกรรมกรทอป้ายนี่แหละเฮ็ดกรรมกรทอปวไยนี่แหละเงินเดือนเจ็ดล้านผพ้หญยิ่งหกล้านมัดหลวดมัดยังไงแล้วแล้วแต่นาเวียกแล้วกรรมกรได้สินมาเต่อุดมไส้ไหมมึงเงาอุดมไส้โอ้ มาทำกันจะคนเถอะสิบสาิองสามคนหน่อยนออเนะา,นาะ,ะ,ะพี่น้องจะะใรจะได้ยัหูจักสัเพิ่นเองแพี่นอมาซอกเฮ็ดเบีแล้วเมื่อั้นเพิ่นมาลิ้นนี้เนาะเขาท่ามันพิ่นมาซอกเบีเร์ขนาะดแล้วพี่นี่จะได้อเวอร์ขนาแล้วพ่นีเพิ่นซไปซอกเบียบ่มีันี้นะพเขาไปหาปอยู่ส่วนอยู่ป่าพนะี่อกกนอ่บกกไก่ ม่รู้ลกมาเอามาทางอมอันนี้เห็นอสบายดีไหมสบายดีบรพอดีเห็นลูกด้วยนุยนั้นนุวยมีเฟตลูกะให้จวบสมเฮ็ดเสียสักทำใ่ปบบให้เราคิปบที่อันดีน่งเออโอ้เนาะย่าเนาะเนาะนี้อันดเพยแล้วดี๋ยวเป็นี้เรเพลยล้เอพ่ย์ละเดี๋ยที่บ้านบเนาะให้แม่บอกท่ายเดี๋พี้องเดีวนี้เนี่โอ้ยเรียบร้อยเดวนี้นะคนก็ใจแลวพี่น้องอันนั้นเพื่อนนั้น ให้เพื่อนไซเราบัานนี้แม่ละซื้อน่อยไม้ไซนาอะไรแบบบ่บ่ท่านนี่ก็อันเฟรนลูกนณะแล้วโอ้ยแม่มาแต่ไทยอีกนะโอ้ยแม่ก็บลาบเนาะบลาบเพาะสุดที่ลาบแล้วส่บลาบดิว่าสิลาบแต่สุดแล้วนี่ยังบลาบเลยบบลายังไปอีกลาบคักกันวบ้านนี้อันนั้นอันเพื่อนซากไปเลยไปอาบน้มนำเขาลักหน่วยนขงสมุนบอก็ไล่อยู่หันน้า สมกู้ขึ้นกมุนมาได้เขาสวัสดิ์บักห oh. ลักหลบักเฟตเม่์นะก็ขึ้นกูขึ้นอะไรอบมีแต่เอาเฟตสุดแล้ว,ลวนี่เจาะก,กัดมือคอยนะเขาขยให้คอยลืบ <c oughs> มันให้ลืบเลยอ่ะตอนขยามาสุดแล้วเนี่ยคอยให้เรากัดมือเนาะอันแล้วก็คลิปมือคอยซื้อมื่อเราคอยมาไทยตอนขยมาคู้เดียวนะคลิปนั่นก็ได้ลืบทิมมันให้ลืบมันเลย <c oughs> พิทนโยบายเนาะ <c oughs> มานันกวดขึ้นอย่างนี่ <c oughs> นะ อันนั้นคอ้เนมายกพี่น้องเขาตองเล่นกิข้าใจด้กันนะปันกันเนาะใอ้บุญรอดงนึงใอ้บุญนีทั้งนึงเนาะเพราะนั้นนบุญรอดราแพอเพเรียนเพื่อให้เออไม่แล้วกินตัวตัวน้นได้มันจะผิดกันเออมันจะเจ็บท้องค่อยๆ นเยอะะปองนึกซะค่าได้เบาหอยค่าตลมาคาตลเรขับใจเด้อดู่ๆด้ขอบใจเด้อบเด้อขอบใจเด้อเนี่ล็อกรถบ่บ่ได้ล็อกได้ให้กันกินขาหรือบ่เนี่ยกินแล้วจึ๊อจะพูมีไรบ่ได้พี่น้องเอ้เนาะเดี่ยว ไปใส่ฮอบส์อุ้มไปเนาะอ๋อได้กระดุ๊กฮหาเป็นมือกล่องเหรอแม่ประจันได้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 ไเอ้าโอ้ขอบใจแล้วล่ะเด้อเบอร์ดี้ทรีอินวันอ่ะพี่ดองเดี๋ยวเดี๋ยวมีนี่ต้องต้องย้ายเขาเลยเนาะบุญหนึ่งเขาสกีงใจเนาะเออแม่แหละไปไปย้ายเขาพุ่นเลยน้องนกจะมาบุ้งลูกเดี๋ยวเด้อนะบอกพี่น้องไปไปอ่าจับสักีงพุ่นจะไปย้ายอันมีให้ แต่ละคนพี่น้องเอ้ยเนาะไม่ได้ทึ้งแหละยายเขาเริ่มเริ่มเริ่มไปพุ่นเลยจัน,นเริ่มไปหานไม่เท่างมีนจับบุญหลอดก่อน,นเอาจับไปเป็นเก็ดเลยกันมันมีจะค้นก่อนอ่าตอนนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดคนเลย,เลย <7 S 1> แหล,ละ

เย็บข right? ้นขนาดนั้นเลยขอก่อนนึงใส่รถจาไปใส่รถนะก็ไม่แหละมันห้อมเลยแล้วก็เฮ้ยฮูนกขอบใจฮู้นกขอบใจดูเขามเอาเครื่องให้หน่อยนี่กินบมได้อ่ะมื่อนี้ก็ได้มือกองพี่น้องจันมันนำเป็นมือกองให้บรได้นไม่ยามโดนโดนหรอมากะเก่าพี่น้องเนี่ ช่วงนี้ก็ต่อไปก็ยากพี่น้องเนาะนอกจากว่าอันาเซเดมาบาดเนาะเพราะว่าระยะทางมันไกลหลายจานเตเตมันมาเฉยๆแตไกลมาหน่อยระยะทางนี่ไล่ดอกอันนาลอยหาซิบบวกลอยหนึ่งซองลอยหาซิบไปกับหาลอยกิโลพี่น้องห่างเพิ่งจานเห็นบ่อ๋อเขาซื้อได้จานน่ะฮะไปเอาเลย หางฟ้าเลยเออเขาจะซื้อหนึ่งเขาไปเห็นแน่หว่ะเห็นเชีนไทยอ้เอาให้จันจีเกียวอันอันจีเกียวฮะเขาไปแยกทางนั้นมาคนบอกโอเคเออไปทางนั้นโอ้ดีใจพี่น้องเนาะที่มีทางทีมงานเขามาหอดมาถึงพี่น้องให้โดนนั้นเลยเกินที่บริเวณกันเนาะเนี่ก็จะได้ฟ้าขึ้นเมื่อนำกันเลยนี่ขึ้นเมื่อ อ่านางข้างล่างจัดเพราะจะแบ่งเครื่องนึงเครื่องนึงจะขึ้นไปเครื่องนึงจะอ่าไปเฮ็ดเบียกอยู่อ่าไปเฮ็ดบ่อนข่อยบานี่อ่าเบิ่งเป็นเรื่องก่อสร้างอยู่มึงร่วงอยู่เขื่อนลงข่าวบางนะเขื่อนเงินเดือนหกล้านอยู่กองอยู่อยู่กองบ้านทันตี้เสนออยู่เทิงน้ำติ๊งบ่จันอ่าเพิ่งเน่พ่อบ้านเขาเจ้าอยู่อยู่เทือกนบ่อนขาเฮ็ดอันใดอุพยพยบเลยก็ได้เอามอโม่หัน ไปบ่แะู่ยิงมัดมัดเ็กเออคู่ยิงมัดเล็กคุณนี่ก็ไปมาเนาะไปมาเดือนปไันมัซื้อมันกยับนนึงหนึ่งโกันโบกวนะเฮ็ดเบียนี่เบอร์อยกไัอยาเฮ็ดเบียเดินเดยชิพฮาเมื่อไจะเบิรอยากเบิร์ขึ้นกันไดเพราะว่ามีอายักเป็นเจ้าของบริษัทอย่้ย่มงนก็มา้องเงน ยกไปยังว่าเขาบ่มีของกินเนาะบริษัทซื้อมากเหรอแต่าก็ตัดเข้าตามนั้นเนี่แยแหละสอกเรื่องเสียก,กันแ<อ>ับเวาออกไปมันนั่นมันยากเงินบ่มันซื้อเลย

ไฟ้าเบาอันหน่อยมากจังสติใช่ช้น้อยยังมาเหรออได้บ่สียท่ามอติ๊กช้ไอได้บ่ฮะอ๋อสติคืกินดอเมา่อ่อเม่เมื่เเฮ็ดเจาให้รกินนี่ให้ไครรีบให้เทามีให้เมามีโอ้ยใจยองอีไหมเองเมถามีโ้ให้บนหลอดดิ

เมื่อกี้นี้สบายดีบ่กำงามนี่เลยดนบ่เห็นบ่เห็นมาเอาบาวป่ะเอากระมีแล้วโอ้เอาบ่ะมีแล้วเขาจะเป็นคนที่เอาบ่ตรงเลยเนาะเอาแบบบ่เอาบ่เอาเอาเออจานจานอันนี้อันนี้ปั้นเข้าเลยก็ได้ก็พอค่อยบ่บ่ปั้นได้นะเรื่องอันนั้นจะกินก็ไดเนาะเออแม่นอ้าวเอาบ่อันนี้ได้เอาบ่ าเอาเอาขอบใจอเดี๋ยวะาคขอบใจเลยขอบใจเลยขอบใจเด้อไอไอจีคูสบูเป็นแต่ฮักซะนึงเป็นแต่สร้างซะนึงเนาะไม่ที่แล้วจือได้บ่อนี่ผู้ใดขอบใจคนเด้ยวมขอบใจเลยจืดยังก่อนจึกจ๊กเนวลจืดอยู่เนาะอีจึกจีเนวขอบใจได้นบได้ นบได้อ๋อนี่คือหัวสั้นเลยตัวนี้เฮ้สินิโดขอบใจเด้อสินิโดเออเสร็จสิงหัวก่อนลูกชายเพื่อันไปซอกปู้จัด ีไปเท่าไปดีลุกๆลุกๆเออสยบอะไรบอโอ้อโอขอบใจเป็นบออ่าโอ้เธออันนี้โมเมตนต์แนวกินเด้ออาบนา้ำ ว้าวแล้วมีแล้วมีแล้วโอ้โหที่ทะเลีของกินผุดๆเข้าไปนอนสุดงมองมากินนี่ลยเน่ยเออเอาเสียงยัง จุกแก้วจุกแก้วจุกเส้นลอวปีเดียวมานกันเน่ะจุกแก้วอันนี้เอา่เอาขอบใจเด้อขอบใจขอบใจาอบขอบใจเาตนีก่อนนึงเอาป่ะเอานี่กินหม่งบ่โอ้แลวไปไปเอ็ดเล่เอาเนาะ สวดีคุณสวัสดีเจ้าเมือเรเจ้าเมื่อไรเออสวัสดีมั้นไม่ใช่จิตม้วนหรอฮะจิตม้วนอืมเอ้าเอาบุบก็ไอ่ทำอินโดบ้างกว่าผมอยากทำตัวนี้โอ้คนไข้หนี่งเออพวกไอเซอปไอเซอใหญ่ข้นโอ้เพื่อนี่ไงโอ้มีน่างามบ่ อนี้ผมไม่แดวคิดเลยนอหเต้นี่มันยังี่อาบน้ำข้ายดนึ่งดน้ำสลิกับดนึ่งยว่ะเข้ทำสลนะาให้ต็นมันนะนี่ยสลดนเนาะเห็ดมันคยเห็ดหน้าเห็ดมันคยสลีเดี๋ยวบอนู่นนี่บอนู่นนสิุกมันเอาฝาให้บอนู่นนี่เด้อฝาบอนู่น

ีเืองอะต้อยอะไนาะโอ้โหอ้โหโอ้โหโออ้โหโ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 ้โหโอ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 ้โห้โโหโอ้อ้โหโอ้โหโอ้โห้โหออ้โหโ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 อ้้โหโอ้ออ้ออ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่น้องเลยเเเเดีใจใจใจันทรเลยขอบใจละไที่มายืมมายามขอขอบคุณขับคุณคุณพี่สุภัตราที่สนับสนุนการเดินทางและซื้ออาหารการกินให้พี่น้องพอต้องเลี้ยงในครั้งนี้ด้อยสำหรับคลิปนี้ขอจากลาไปก่อนขอยถานอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าใดความไข่ย่ามีพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย 在心中。